ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីនាងនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រី สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ถึงเวลาที่รายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวันชุดรอบตัวเรา ตอนสภาพธรรมชาติก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกตามเคยนะคะ สำหรับในวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตามสภาพธรรมชาติที่จะนำมามอบให้กับท่านผู้ฟังในวันนี้ก็คือคำว่า ฟองค่ะ คำว่าฟอง ภาษาเขมรออกเสียงว่า โปปุ เป็นคำสองพยางค์นะคะ พยางค์แรกคือโป กับพยางค์ที่สองคือปุนะคะ แต่ว่าในพยางค์แรกนั้นเราจะออกเสียงแบบรีบๆค่ะ ไม่ออกเสียงเต็มนะคะ ก็จะได้ยินเสียงว่า โปปุ โปปุนะคะ แปลว่าฟองค่ะ ฟองในที่นี้ก็หมายถึงต่อมน้ำที่ผุดขึ้นหรือปูดขึ้นเป็นรูปโป่งๆนะคะ อาจจะเป็นต่อมเดียวหรือรวมกันเป็นแพก็ได้ค่ะนะคะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะ ลองฟังตัวอย่างการใช้ศัพท์คำนี้นะคะ โปปุตึก โปปุตึก แปลว่าฟองน้ำค่ะ โปปุตึกเจียบาตัวพูดทั่วมาเจียด โปปุตึกเจียบาตัวพูดทั่วมาเจียด แปลว่า ฟองน้ำเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ โปปูตึกออนแดดเลอตึก โปปูตึก ออนแดดเลอตึก ฟองน้ำ ลอยเหนือน้ำ เมียนโปปูตึกเกิดเลิงเจียจราน เมียนโปปูตึกเกิดเลิงเจียจราน มีฟองน้ำเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก นิเกเฮาทาโปปุ นิเกเฮาทาโปปุ นี่เขาเรียกว่าฟอง คำว่าฟองน้ำ นอกจากจะใช้คำว่า โปปุตึก โปปุตึก หรือบางทีนะคะ ก็อาจจะเรียกสั้นๆว่าโปปุก็ได้ก็อาจจะหมายถึงฟองน้ำเหมือนกัน และบางทีอาจจะเลือกใช้คำทับศัพท์ที่มาจากภาษาฝรั่งเศสว่า เอปง เอปง ที่แปลว่าฟองน้ำก็ได้ค่ะ วันนี้เวลาของรายการก็ได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะเดนต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ สุขสบายจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา